อืมพี่ว่าตอนนี้เจ้าโตพอจนถึงคราวจะออกเรือนได้แล้ว ถ้าเจ้าเจื้อเจ้าน้อยลงสักหน่อย คงจะมีหนุ่มมาสู่ขอ หรือตอนนี้เจ้ามีหนุ่มคนไหนมาสนใจบ้างหรือไม่
ไม่เห็นจะมีเลยเจ้าค่ะ
และเจ้าล่ะ มีหนุ่มคนไหนในใจบ้างหรือยัง
ไม่มีหรอกเจ้าค่ะ น้องไปนอนดีกว่าไม่คุยกับพี่ขุนละ จะไปดูสาวที่ไหนกันหรอเจ้าคะ
ไม่ใช่เรื่องของเด็ก
น้องไม่เด็กแล้วนะเจ้าคะ
จริงหรือ เมื่อวันก่อนพี่ยังเห็นเล่นโพงพางกับลูกบ่าวอยู่เลย
น้องก็แค่เป็นเพื่อนเล่นให้เด็กน้อยมันเท่านั้นแหละเจ้าค่ะ ไม่ได้นึกสนุกอะไรเลย
เหรอ แต่พี่ได้ยินเสียงเจ้าหัวเราะดังลั่นกว่าใครเชียวนะ
พี่ขุน
เอาละไม่เด็กก็ไม่เด็ก ความจริงก็โตเป็นสาวแล้วนะเรา พี่เนี่ยเห็นตั้งแต่แก้ผ้ากระโดดน้ำเล่นอยู่เลย โตเร็วโข อาสามาส่งพี่เช่นนี้ เจ้าต้องการอะไร อยากอยู่กับพี่สองต่อสองใช่หรือไม่
เออ คือ คือน้อง
พี่รู้ทันหรอกนะ มาทวงของฝากจากแดนใต้ใช่หรือไม่ บอกเลยว่าอด พี่ไปราชการ งานยุ่งมีแต่เรื่องวุ่นวาย ไม่มีเวลาไปหาซื้อให้ดอก
ไม่มีของฝากก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะแต่พี่หมื่นไปตั้งนานคิดถึงน้องบ้างไหมเจ้าค่ะ
ไม่
พี่หมื่น
โตแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยน ซุกซนแสนงอนเหมือนเดิมเลยนะเราเนี่ยฮะ กลับขึ้นเรือไม่ได้แล้วไป พี่กลับก่อน
พี่หมื่นต่างหากที่ไม่เคยเปลี่ยน เห็นฉันเป็นเด็กอยู่ร่ำไป
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง